ผมอยู่กับเจ้าตัว All New เอ็ม จี สาม นะครับ ซึ่งกำลังเปิดตัวนะฮะ เป็นรถใหม่ล่าสุดของทางค่าย เอ็ม จี นะฮะ
แบตเตอรี่ไฮบริดเขาใหญ่ขึ้นนะครับเขาใหญ่กว่าด้วย
ครับ
ใหญ่กว่าคู่แข่งขันด้วยนะครับ
อืม ครับ
จุดเด่นดูคุ้มนะ ออปชั่นดีแรง
ผม ใช่
แต่ว่าจุดด้อยเนี่ยพื้นที่ห้องโดยสาร
อืม ครับ
แม้ว่าข้างนอกจะดูบอกเขาก็บอกนะว่ามันดูกว้างกว่าคู่แข่งแต่ว่าพื้นที่ในห้องโดยสารไม่ใช่จุดเด่น
ดู กว้างอืม ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าตัว All New เอ็ม จี สาม นะครับซึ่งกำลังเปิดตัวนะฮะเป็นรถใหม่ล่าสุดของทางค่าย เอ็ม จี นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือมันเป็นรถยนต์ไฮบริดซึ่งไฮบริดของเขาเนี่ยเป็นตัว Hybrid Plus ซึ่งรายละเอียดของเขาจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปพบกับ All New เอ็ม จี สาม คันนี้เลยครับมาครับคราวนี้มาอยู่ในช่วงที่ผมลองขับบ้างพี่เบิร์ต
ครับ
อ่ะก็ feeling ก็ดีนะเอาจริงๆนะครับแต่ว่าพอที่ผมขึ้นมาที่นั่งที่รถเนี่ยมันน่าเสียดายตรงที่เบาะนั่งเนี่ยไม่มีปรับไฟฟ้านะ
พี่พี่ตัวใหญ่สิ
ใช่ไหม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> เมื่อกี้มาปั๊มเลยปั๊มโช้คเลยแต่ว่ามันปรับสูงต่ำได้นะครับแล้วก็เป็น manual ทั้งหมดส่วนพวงมาลัยก็ขึ้นลงได้อย่างเดียวดึงเข้าดึงออกไม่ได้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เอ็ม จี สาม ตัวใหม่ไม่ได้ให้มานะครับกับตรงนี้นะเบาะหลังเมื่อกี้ลองเข้าไปนั่งดู
ครับ ผมครับ
ก็เป็น feel ที่รู้สึกว่ามันเป็นรถ compact เนาะ subcompact ก็อาจจะรู้สึกว่านั่งไม่สบายหน่อยนะฮะพี่เบิร์ตตัวเล็กนั่งเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่สบาย จำกัด
<laughs> แล้วผมตัวใหญ่ด้วย
ผมร้อยเจ็ดสิบสี่พี่แอมร้อยแปดสิบอยู่แล้ว
อืม ครับอ่าก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งที่แม่มันก็รถไซส์นี้เนาะหาตัวที่นั่งสบายๆก็ค่อนข้างยากแหละอ่าฮะ
จุดเด่นดูคุ้มนะ ออปชั่นดีแรง
ผม ใช่
แต่ว่าจุดด้อยเนี่ยพื้นที่ห้องโดยสาร
อืม ครับ
แม้ว่าข้างนอกจะดูบอกเขาก็บอกนะว่ามันดูกว้างกว่าคู่แข่งแต่ว่าพื้นที่ในห้องโดยสารไม่ใช่จุดเด่น
ดู กว้างอืม ครับเมื่อกี้ผมนั่งเนี่ยตรงขาซ้ายมันจะมีนูนๆขึ้นมาตรงที่วางเท้าซ้ายพี่เบิร์ดรู้สึกไหม
ใช่ รู้สึกเหมือนกันครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบ
อ่า
มันเหมือนมันมันเบียดเราไปหมดอะ
อืม
แล้วก็เบาะก็ยังไม่ถึงขั้นแบบ คือล็อกตัวดีนะ แต่ไม่ถึงขั้นนั่งสบายมาก
ครับ ใช่ ก็ตรงนั้นอาจจะเป็นสำหรับพวงมาลัยซ้ายมั้ง เป็นจุดวางขา ก็เป็นไปได้นะครับ
อืมครับ
อือหือแล้วก็เรื่องของช่วงล่างนะครับ ที่ตัวนี้เนี่ยแน่นอนรถ เอ่อไทยนี้เนี่ยก็ด้านหน้าอิสระ MacPherson strut
ครับ
ด้านหลัง torsion beam นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่คุ้นกันอยู่นะก็ setup ได้โอเคนะ
ใช่ครับ
ถึงแม้จะเป็น torsion beam นะ
อืม
ปกติผมจะไม่ค่อยชอบช่วงล่าง torsion beam ชอบเป็นอิสระมากกว่า แต่ตัวนี้เนี่ย setup มาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ บวกกับยางที่เอ่อเป็นแก้มหนานะครับไซส์ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก
ครับ
feeling นุ่มนวลแต่มีความสปอร์ตอยู่ในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับก็เรื่องการเกาะถนนเนี่ย
อืม
หนึ่งเก้าห้า นะกับรถที่มันแรงขนาดนี้ผมอาจจะมองว่ามันค่อนข้างแคบไปหน่อยหน้ายาง ถ้ามาสัก สองศูนย์ห้า นะหรือ สองหนึ่งห้า เนี่ยผมว่า feel คันนี้จะขับสนุกขึ้นเยอะเลย
อืมอืมแต่สเปคโรงงานไงบางทีก็
เนาะแล้วก็ อ่าใช่ใช่ใช่
เขาก็เขาก็กังวลเรื่องอ่าเรื่องของการปล่อยมลพิษเรื่องของความประหยัดอะไรเงี้ย
อืม ครับ แล้วก็แน่นอนต้นทุน
อ่าแน่นอนครับทำราคา
<laughs> ใช่ไหมเออ
แล้วก็เปลี่ยนกันเองได้อะถ้าพูดถึงว่านะ
ใช่ใช่ถ้าสายที่เขาแบบชอบขับเขาเปลี่ยนอยู่แล้วเนาะก็ไปใส่ขอบสิบเจ็ด
แต่ควรเปลี่ยนนะถ้าถามผมอะมันได้ performance เพราะรถมันแรง
อืม ใช่ ก็อย่างง่ายๆอย่างตัวเนี่ย เอ็ม จี โฟร์ ตัวไอ้ long range
อ่าอ่า
ตัวที่มันวิ่งได้เยอะนะ
ครับ
เขาก็ไปใช้แม็กของ X Power ช่วงล่างไม่ได้ทำเลยเลยนะครับ
อืม ครับ
feeling ช่วงล่างเปลี่ยนเลยนะครับอะ
อืมอืมอืม
หนึบขึ้นเกาะถนนขึ้นแค่เปลี่ยนยางกับเปลี่ยนแม็กเองแม้ตัวนี้เนี่ยถ้าใช้ขอบสิบเจ็ดยางหน้ากว้างหน่อยก็น่าจะได้ feeling การขับที่ดีขึ้นเนาะอ่าก็เป็น feeling ที่ผมได้ลองขับ แล้วก็สรุปหน่อยไหมเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เขาบอกว่าเป็นจุดเด่น ที่ก็เป็น Highlight ของเขาว่าเขาก็เป็น best in class
ใช่ครับ
ระดับหนึ่งเหมือนกัน ใช่ไหม
ก็ ระบบช่วยเหลือการขับขี่เขาให้มาครบนะครับครบเนี่ยคือคำว่าครบเนี่ยหมายถึงว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวงมาลัยเกี่ยวกับการเร่ง
อืม ครับ
ออโต้พวกเอ
อืม
ซี ซี Adaptive Cruise Control แบบ
ครับ
Stop and Go นะครับแล้วก็ระบบควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน
อืม ครับ
ควบคุมตัวรถเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนแจ้งเตือนการชนด้านหน้า
ครับ อืม
แล้วก็มีเซ็นเซอร์ท้ายสามตำแหน่ง
ครับ
แล้วก็กล้องรอบคัน
อืม
ที่ขาดหายไปคือ Blind Spot กับ Rear Traffic Alert
อืม
อ่า
ซึ่งตัวนี้เนี่ยใช้กล้องแล้วนะในการจับ
ใช่ใช่
ไม่ได้เป็นเรดาร์เหมือนตัวอื่นๆที่ เอ็ม จี ใช้ก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
นะครับ ก็รวมๆแล้วเนี่ยรวมถึงหน้าจอด้วยก็คมชัดมากขึ้น
ครับ
นะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เอ็ม จี สาม ใส่ให้มาในตัว All New ตัวนี้นะครับ
อืม
ผมอยากได้ข้อสรุปเพิ่มอีกนิดพี่เบิร์ต
ครับผม
ในส่วนของเอ่อคำว่า Hybrid Plus นี่ที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยมีการขับถึง แปด โหมดเลย
ครับผม
เนาะมัน คร่าวๆสรุปคร่าวๆให้คุณผู้ชมเข้าใจสักนิดหนึ่ง
คือให้ไล่เรียง แปด โหมดเนี่ย
อืม
คือจริงๆเนี่ยเรามองถ้าเราไม่สังเกตอ่ะเราจะไม่รู้หรอก
ครับ อืม
คนใช้งานทั่วไปเอาง่ายๆเลยครับว่าพลัสของเขาเนี่ยก็คือ หนึ่ง แบตเตอรี่ไฮบริดเขาใหญ่ขึ้น
ครับ
นะครับเขาใหญ่กว่าด้วยใหญ่กว่าคู่แข่งขันด้วยนะครับ
อืม ครับ
อ่า หนึ่งจุดแปดสอง กิโลวัตต์นะครับแล้วก็พอแบตเตอรี่มันใหญ่เนี่ยมันสามารถขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียวๆได้มากขึ้น
ครับ อืม ครับ
และสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าไฮบริดของเขาเนี่ยมันทำงานได้แบบซีรีส์ก็ได้ก็คือเครื่องยนต์ปั่นไฟ
อืม ครับ
แล้วก็ปั่นไฟไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับ
อืม
หรือในย่านความเร็วที่มันสูงนะครับเช่นประมาณสักเกินกว่า หนึ่งร้อย หรือว่า หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาสามารถที่จะมีชุดคลัตช์แล้วเปลี่ยนเลยจากมอเตอร์ไปให้เครื่องยนต์นั้นขับเคลื่อนแทน
อืม ครับ
ไม่พอถ้ากดเต็มเท้าความเร็วสูงๆเลยนะครับสามารถขับแบบ
อืม
parallel ได้
อืม
เครื่องยนต์มอเตอร์ทำงานร่วมกันนะครับ
อ่า อันนี้ก็มาเต็ม
ประมาณนั้น
steam เลยร้อยเก้าสิบสี่แรงม้า
ใช่อย่างคู่แข่งขันเนี่ยเขาก็จะมีแบ่งเป็นแบบอ่ะประเภทซีรีส์ไฮบริด
ใช่ไหม อืม
pure ๆเลย
ครับ
ก็เครื่องยนต์ปั่นอย่างเดียว
อืม
นะครับเครื่องยนต์ไม่ขับล้อเลยหรือบางเจ้าเครื่องยนต์เครื่องยนต์ขับล้อนะครับในความเร็วสูง
อืม อือหือ
แล้วก็ไม่สามารถมาเป็นแบบ parallel ได้
ครับ
แต่ของเขาเนี่ยได้หมดเลย
อ่า ได้ทุก ได้ทุกอย่างเอาเรียกว่างั้นเถอะว่าอะไรที่เป็นไฮบริดที่มีบนโลกนี้
ได้ทุกอย่าง
<laughs> เขาจับมาใส่ในนี้หมด
ใช่ใช่ใช่
มันถึงเป็น Hybrid Plus แล้วก็หลายคนอยากตั้งคำถามว่า แล้วสรุปเนี่ยมันใช้เครื่องยนต์หรือมอเตอร์ขับเคลื่อนมากกว่ากันกันนี้ อ่า
เอ่อหลักๆเนี่ยพื้นฐานก่อนพื้นฐานคือมอเตอร์ล้วนๆ
อืม อืม
เขาเซตระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยให้มันเน้นไปที่มอเตอร์ก่อนแต่ทีนี้มอเตอร์เนี่ยมันใช้ไฟจากแบตเตอรี่
มอเตอร์มอเตอร์เป็นหลักอ่า ครับ
ฉะนั้นถ้าหากว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีไฟที่อาจจะไม่เต็มหรือลดน้อยลงเนี่ย
อือฮึ
ตรงเนี้ยมันก็จะคำนวณเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยควรจะไปใช้เครื่องยนต์ในการปั่นไฟมาช่วยนะหรือควรที่จะเปลี่ยนไปเป็นเครื่องยนต์ขับนะ
ครับ อืม ครับ
คือมันขึ้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของเราด้วย
อ่า ซึ่งอันนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะรูปแบบการทำงานมันเป็นยังไง มันอาจจะไม่ได้มีหน้าจอขึ้นเหมือนบางบางยี่ห้อเนอะที่เขาจะมีรูปแบบการทำงานว่า
ครับ
ตอนนี้เป็นการทำงานของมอเตอร์ เป็นการทำงานของเครื่องยนต์ แต่ตัวนี้จะมีที่มุมขวาล่างเล็กๆนะครับ ก็ไปเป็น อี วี ก็คือตอนนี้มอเตอร์อย่างเดียวในการขับเคลื่อน
อืม ครับ
หรือว่า เอช อี วี ก็คือมีเครื่องยนต์มาช่วยนะครับ ก็เป็นลักษณะของตัว Hybrid Plus ที่อยู่ใน เอ็ม จี สาม คันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองขับไปถึงเชียงใหม่แล้ว เดี๋ยวไปสรุปตัวเลขกันว่าอัตราการประหยัดเป็นยังไง แล้วก็ไปสรุปตอนท้ายนะครับว่าเจ้า เอ็ม จี สาม ตัวใหม่ตัวนี้น่าสนใจขนาดไหนครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ลองขับเจ้า All New เอ็ม จี สาม มาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ต้องบอกว่าประทับใจครับกับเรื่องของตัว Hybrid Plus เขานะ ซึ่งรายละเอียดผมก็ได้พูดไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ราคาเท่านั้นที่จะเปิดตัวมาที่เท่าไหร่นะครับ แต่เขาบอกว่ามันจะเป็นรถไฮบริดที่ทำราคาเทียบเท่ารถน้ำมันนะครับ ซึ่ง จุดเด่นของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเรื่อง เอ่อเครื่องยนต์นะฮะ เรื่องขุมพลังนะครับ ขับขี่ได้ performance ดีมากๆ ทั้งเรื่องความแรงและความประหยัด รวมถึงระบบของช่วงล่างด้วยนะ ที่ผมบอกว่า feeling มันดีจริงๆนะครับ แต่จุดที่ ต้องบอกว่ามันเป็นจุดที่ธรรมชาติของรถ subcompact อยู่แล้ว คือเรื่องของห้องโดยสาร อาจจะรู้สึกว่าค่อนข้างเล็กค่อนข้างแคบไปสักนิดนึงสำหรับคนตัวใหญ่อย่างผมนะฮะ แต่วันนี้ก็เป็นลักษณะของสไตล์รถเขานะครับ ก็ต้องถือว่าการมาของ All New เอ็ม จี สาม ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจทีเดียวครับ